สวัสดีครับผมปอนสตรีทเพลเยอร์ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราจะไปอ่า ไปสู้กับ Wither Boss นะฮะตัวต่อตัวแล้วกันนะครับโอเคนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ อ่าแต่ผมขอเตรียมยาก่อนนะครับโอเคสำหรับ อันนี้ก็คือผมจะใช้เป็นยา speed นะฮะอ่าเดี๋ยวผมขอไปเอา redstone ก่อนนะครับโอเคเพื่อเพิ่มระยะเวลานะฮะ แล้วก็ glowstone นะครับแต่ glowstone ผมไม่มีครับตอนนี้ผมขอ drop จากตรงนี้ได้ไหม ผม drop แล้วกันนะฮะโอเค drop โอเคขอบคุณครับ หนึ่งสองสามโอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวครับผมกลัวว่ามันจะไม่พอนะฮะ อ่าเดี๋ยวผม drop เอาจากตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมค่อยเอามาใส่แทนนะตอนนี้ขาดแคลนนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคนะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะฮะ โอเคสามอันคงพอนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะผม ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มเลยครับคุณผู้ชมฮะโอเคนะฮะขออภัยกันด้วยนะครับที่ผมไม่ค่อยเตรียมอะไร ไม่ค่อยจะเตรียมพร้อมอะไรนะฮะอันดับแรกใส่นี้ลงไปใช่ไหมครับอ่าจากนั้นก็ใส่ ยา speed สองนะฮะ speed หนึ่งก็พอละมั้ง แล้วก็ระยะเวลานะครับจากนั้นก็เป็นอันเสร็จนะฮะสำหรับอันนี้นะครับเป็นยา regenerate นะครับโอเค อ่าใส่อันนี้โอเคแตงโมทองนะครับก็ครับกันง่ายๆแล้วเนาะ ใช้เอ่อ แบบว่าเป็น ขี้ฟันนะฮะขี้ฟันของอ่า pigman ครับซอมบี้ pigman นะฮะอ่า ทำแบบว่าเอาล้อมรอบแปดอันนะฮะโอเคนะครับ แล้วมันก็จะได้เป็นแตงโมทองออกมาแล้วเนาะ อันนี้คือยา ไม่ใช่คุณผู้ชมฮะ มันคือยา ยาฮิวนะไม่ใช่ละยา regenerate นะฮะ อ่าจากนั้นเพิ่ม โอเคประมาณนี้ จากนั้นอ่าอันนี้ อ่านี่นะครับ ผมว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นยา regenerate นะฮะ โอเคอันนี้ใช่แล้วครับแล้วก็จากนั้นก็อันนี้ก็เป็น ใส่นี้นะฮะผงอันนี้นะครับผมของแท่ง Blaze Rod นะฮะ มันจะกลายเป็นอันนี้เป็นยา strength นะฮะ โอเคเตรียมการพร้อมโอ้โห ตอนนี้ผมโอ้โหผมสั่นหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโคตรสั่นเลยเนี่ย โอเค ประมาณนี้เอาออกมาเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวถ้าผมควบคุมไม่ได้ผมบอกเลยแมปผมพังนะผมบอกเลยเอาจริงๆนี่แหละฮะ อ่ามันต้องมีระยะเวลาหน่อยฮะโอเค อันนี้ยาฮิวก็ไม่ต้องใช้อะไรนะฮะ โอเค ออกมาให้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นยา strength strength ต้องอ่าแบบว่า ให้มันแรงหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นยา regenerate นะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็เป็นอันสวยนะฮะ โอ้โห ผมค้ามาเยอะเหลือเกินนี่ โอเค เพิ่มระยะเวลาให้มันได้ไหม ไม่ได้ขอบคุณครับ ผมว่ามาทำไมเนี่ย โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ redstone โอเคนะฮะ โอเค ประมาณนี้ พร้อมหรือยังครับ คุณผู้ชมฮะ ปลุก Wither boss กันนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมขอไปลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห ตื่นเต้น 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 ถ้าผมตายนะผมบอกเลย ผมจะร้องดังๆ โอ้โห ผมควบคุมไม่ได้เดี๋ยวมันขึ้นมานะ ทำลาย map ผมพังอีก ขอบคุณครับ อ้าว ขอสามหัวครับ โอ้โห ใกล้ถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ใจผมกลับไปอยู่ที่ตาตุ่มนะผมบอกเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้โห เอาแล้ว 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถ้าผมตายนะผมบอกเลย โอเค ผมก็ได้ทำทางมาแล้วล่ะเนาะ โอเคนะฮะ ได้ทำทางมาแล้วนะครับ โอเค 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 ถ้าผมตายนะ ผมยังไม่ได้เอาอ่าอันนี้มาวางเลยครับ slime block นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ อ่า ลงมาเบื้องล่างกันแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ โอเค อ่า ผมก็ได้แวะ อ่า เติมนมนะฮะ ผม อ่า ได้เอานมนมมาแบบว่าเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมขอเอานี้เตรียมมา เลยแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็ผมก็ได้ อ่า แวะเอาธนูไป enchant นะครับ อ่า มัน มันชื่ออะไรนะฮะ มันชื่อพันกับอะไรไม่รู้ฮะ flame อะไรไม่รู้ครับ ผมเห็นว่าแบบว่ายังไงฮะ skill มันโหดนะครับ ผมก็เลยอ่าตีบวกนะครับ ตีบวก ตีบวกเข้ากับอ่า ธนูของผมนะครับ โอเคนะฮะ โอเค เอาเป็นว่านี่นะฮะ นี่คือ นะครับ ผมจะวาง Nether Boss ไว้ตรงนี้นะฮะ โอเค หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะฟันมันตรงนี้เลยแล้วกันฮะ เพื่อที่ว่าผมจะ ยังไงนะฮะ ผมไม่อยากให้ เกินความควบคุมของผมนะครับ โอเคนะฮะ ผมจะขออ่าทำเพียงแค่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยว เตรียมใจ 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 เดี๋ยวยา regen กินก่อนแล้วกันนะ โอเค regeneration ผมทำไมเป็นแบบนี้ อ่า strength โอเค regeneration สองนาที โอเค กินก่อนครับ โอเค strength กินแปดนาที โอเค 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 หวังว่าจะไม่หลุดออกนะ ไปไปหนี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 โอเค โอเค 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 เดี๋ยวรอ Wither boss รีเลือดนะฮะ โอเคนะครับ โอเค โอ้โห เต็มแล้วล่ะ โอเค สวัสดีครับ โอเคหวังว่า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  เฮ้ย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  บวกบวกอ้าวหาย มันมืดเหลือเกินนี่ อ้าวหายจริง อ้าวหายจริง นี่จริงจังนะเนี่ย นี่จริงจังนะเนี่ย Wither boss อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมันทะลุได้มันทะลุมันทะลุได้ครับ ยิงละกัน อยู่ไหน ยิงละกัน ยิง ยิง ไม่รู้ไม่สนผมยิงก่อนตอนนี้โอเค โอเคไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่ ได้อุ้ยเต็มหน้าเดี๋ยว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 ยังไม่ท้ายังไม่ท้าเนี่ยเดี๋ยวผมผมไปก่อนผมไปก่อนไม่ไหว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  เดี๋ยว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 กินนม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 โอ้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  โอ้ผมอยากฟันมันมากเนี่ยตอนนี้โอเค โอ้ โอ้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 อยู่ไหนครับ หวัดดีอุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมไม่เคยสู้กับมันสักครั้งนะเนี่ยยิง สวัสดี ว่าไง สนุกไหม ยิงโอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ โอ้โหผมนึกว่ามันจะอุ้ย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 ตาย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 จะตายจะตายจะตายเดี๋ยวกินนมกินนมกินนม กินนมโอเคกินนมกินนมกินนมเดี๋ยวโอเคถือว่าได้อยู่ฮะ regen โอเค strength กินก่อนแล้วกันฮะ regeneration กินก่อนแล้วกันฮะ โอเคอยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่บนนี้ล่ะ ยิงสิครับ ยิงสิครับอุ้ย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 ติดอีกแล้วมันติดอีกแล้วโอ้โหนมผมจะหมดนมผมจะหมดเดี๋ยวเดี๋ยวมันกี่วิ โอ้เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง กี่วิครับเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะโอเคโอ้โหโอ้ยเฮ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 ้ยอย่าอย่า มียาฮิวไหม ไม่มีขอบคุณครับขอบคุณครับที่หลังไม่ต้องนะโอ้ยจะตายจะตายเอาจริงๆนี่จะตายจริงจะตายจริงอันนี้ผมจะตายจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ตายจริง อันนี้ตายจริง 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 โอ้ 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 ผมไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็นึกว่า redstone มันจะทำ เอ้ย ไม่ใช่ ผมก็นึกว่า อ่า นี่นะฮะ มันคืออะไร โอ้โห obsidian เออ obsidian มันจะทำลายไม่ได้นะฮะ มันทำลายได้ ขอบคุณครับ <laughs> ผมอยากฟันมันมากในตอนนี้ โอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ เดี๋ยว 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 กินยา strength แป๊บ โอเค โอเค เกินความควบคุมผมไหม หวัดดี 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 โอ้โห ติดสถานะ เดี๋ยว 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 ผมอยู่ไหน ผมอยู่ไหน เดี๋ยว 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 ผมอยากฟันมันมากนี่ ตอนนี้ผมอยากฟันมันมาก หวัดดี หวัดดี Wither boss หวัดดี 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 สบายไหม อุ้ย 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 ตาย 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 นี่ตายจริง นี่ตายจริง เดี๋ยว เลือดไม่ลดเลยล่ะ โอ้ย ผมอยากฟันมันมากนี่ สวัสดี ว่าไง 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 อุ้ย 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 ติด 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 อุ้ย อันนี้ผมตายจริง อันนี้ผมตายจริง ไม่มียา regenerate นะเนี่ย หมดแล้วด้วย โอ้โห เดี๋ยวผมไป craft ก่อนไหม ผมไป craft ก่อนไหม โอ้โห โอ้โห ตายจริง อันนี้ตาย อันนี้ตาย เดี๋ยว อย่าพึ่ง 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 โอ้ย เดี๋ยวผมออกห่างก่อนแล้วกันฮะ โอเค โอเค ยา regenerate หมดด้วย ขอบคุณครับ อันนี้ผมตายแล้ว อันนี้ผมตายจริง อันนี้ อันนี้ตายจริง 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 ตายแล้วฮะ ขอบคุณ ผม เดี๋ยว ตาย ขอบคุณ ตาย ขอบคุณครับ โอเค โอ้ ไม่เป็นไรฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอ อ่า ไม่เป็นไรฮะ อันนี้มือใหม่หัดขับนะฮะ อันนี้ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก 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 โอเค ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ ที่ เอ่อ เล่นกากนะฮะ โอเคนะฮะ โอเค ตื่นเต้น ตื่นเต้น ใจเต้นตุบตับ ตุบตับแล้วตอนนี้ โอเค โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ อ่า ผมขอ อะไรตอนนี้ผมจะเอา ตอนนี้ผมจะเอาอะไรเนี่ย โอเค อ่า ใช่ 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 ทอง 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 โอเค Wither boss ก็เหลือนี่ หัวหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับ อ่า ทอง โอเค ทองมีหกก้อน โอเค ทำ อ่า อันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผม ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคกลับเข้าสู่โหมดเทพอีกครั้งโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอานมไปด้วยนะฮะเพื่อความแบบว่า ขอเยอะๆหน่อยครับนม นมครับขอนมครับตอนนี้ขาดแคลนนม เยอะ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  โอเคได้อยู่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 มาเรื่อยๆครับได้ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆโอเคขอบคุณครับนมเต็มตัวนี่ผมบอกเลย โอเคประมาณนี้นะฮะลงไปกันเลยฮะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นต่อไปนะบอกเลยโอ๊ยเต็ม เอาอะไรทิ้งดิเอาอะไรทิ้งดิไม่รู้ฮะ โอเคทิ้งทิ้งไว้ก่อนฮะ โอเค อ่านมไม่นมไม่เอานมไม่เอา โอเคธนู ลูกธนู โอเคพร้อม พร้อมรบฮะ อ่า ดาบโอเคธนูโอเคถือว่าได้อยู่ฮะ โอเค regenerate จัดไป ประมาณนี้ ว่าไง Wither boss กลับมาอีกครั้ง ในนามปอนสตรีทเพลเยอร์ โอเคน่าจะได้อยู่นะ เคนมโอ้นมเยอะเกินนมโคตรเยอะนะผมบอกเลยโคตรจะรวยนม โอเคโอเคโอเคอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน สวัสดี เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ทันอะไรนะผม ไม่เป็นไรผมมีนมนะผมบอกเลย โอเค ประมาณนี้ หวัดดี Wither boss โอเคยิงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ย strength หมด strength หมดเติม strength แป๊บ ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำไปครับค่อยๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายละผมบอกเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนผมไม่เห็นเอ้ยยิงไปยิงไปก่อนละกัน เฮ้ยหายอันนี้หายจริงอันนี้หายจริง เอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมโอ้โห โอ้คนหัวร้อนนี่ไปแล้วนะผมบอกเลยโอ้ ขอบคุณครับ ผมเห็นหัวมันผมเห็นหัวมัน สวัสดีครับ โอเค เห็นหางมันโอเค อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน โผล่มาให้เห็นหน่อยครับ ผมเห็นหางมัน ผมเห็นหูตัวอุ้ยโอ้โหติดสถานะกินนมแป๊บโอเคแป๊บนึงฮะ วันนี้จะตายไหมเลือดเยอะฉ่ำมัด ผมบอกเลย เดี๋ยวธนูผมหมดตัวมันนี่มามามาจะสู้มา regen strength มามาครบ ผมบอกเลย โอเค อยู่ไหนเนี่ย ยิงสิครับ เอ้ยอันนี้หายจริงอันนี้หายจริง อันนี้หายจริง ไม่เห็นล่ะไม่เห็นยิงสิครับยิงสิครับเฮ้ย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 ตายตายจะตายจะตายกินนมครับนมเท่านั้นที่ของโลกโอเคโอเคโอเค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 ถือว่าได้คลิปนี้โคตรยาวนะผมบอกเลย หวัดดี หวัดดีอ้าวหาย อุ้ย ผมยิงรัวๆนะผมบอกเลย อุ้ยอุ้ยตายตายตายจะตายจะตายเอาจริงๆจะตายโอเค โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะตายจริงคุณผู้ชม regen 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 regeneration โอเค โอ้ยมันจะถึงนี่แล้วนะโอ้ ผมยังฆ่าไม่เสร็จเลยเนี่ย โอเคกันไว้ก่อนฮะ เคมจะถึงแล้วเนี่ย มันยิงมาจากตรงนี้ ยิงสิครับยิงสิครับ ยิงสิครับยิงนี่ regen หมดเฮ้ยเฮ้ย strength หมด strength หมดเดี๋ยวแป๊บ strength หมดเร็วจังนะผมบอกเลย โอเคอยู่ไหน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  ยิงสิครับไม่รู้ผมผมยิงไปก่อนอะ ยิงไปก่อนนะผมบอกเลยอุ้ยอุ้ยนี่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 เจอเจอเจอเซียนเจอเซียนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตายตายจะตายจะตายนมผมบอกเยอะมากผมบอกเลยนี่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  อ๋อผมรู้ละทำไมมันน้อยเพราะผมกินนมนี่เองมันลบสถานะไปหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคสเต็งหมด โอ้โห ผมเพิ่งคราฟเองนะ ผม แบบว่าต้องคราฟเผื่อล่ะโอ้ย อันนี้ตายอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริง อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมันลบ ไม่รู้ว่าผมยิงก่อนเนี่ย โอ้ยผมกากโอ้ยนี่ผมอันนี้ผมโคตรกากเลยนะ ผมโคตรกากเนี่ยผมบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าตายผมไม่ยอมตายเป็นครั้งที่สองผมบอกเลย เดี๋ยวเนื้อเนื้อเนื้อ กินเนื้อแป๊บ มันเกินความควบคุมผมจริงๆโอ้ยผมไม่สู้คนเดียวละต่อจากนี้ผมไม่สู้คนเดียวละโอ้โห ผมบอกเลยเดี๋ยวแม่ผมพังนะโอเคโอ้โห ตอนนี้ลูกมันไปถึงไหนเนี่ยโอ้ ดูเลือดสิครับโอ้โหยังไม่ลดถึงครึ่งเลย ขอบคุณครับโอ้โหแล้วของตัวนี้แม่งก็หายหมดนะ โอเค โอเคเอาไว้นี่ก่อนครับโอเคเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนะฮะโอเคขึ้นไปสองสามรอบแล้วเนี่ย เป็นไง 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 จะดับผมหน่อยเป็นไง โอ้โห เดี๋ยวครับคุณผู้ชมฮะ มันเป็นกลายเป็นชุดเกราะอะไรไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับ โคตรโหดเลยฮะ โอ้ เดี๋ยว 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 โอเค โอ้โห มันโคตรโหด โหดจริง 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 กลายเป็นชุดอะไรไม่รู้ฮะ โอ้โห เดี๋ยว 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 ผมโดนรอบนึง อุ้ย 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 แหลก แหลก แหลกจริง แหลกจริง เอ้ย ตบ ตบอย่างเดียวตอนนี้ ตบอย่างเดียวเว้ย นี่ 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 อยู่ไหน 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 อ้วเฮ้ย จะตายแล้ว มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เฮ้ย ได้ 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 จะตายแล้ว มันจะตายแล้ว โอ โอเค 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 ตบอีกรอบนึงมันตาย คุณผู้ชมฮะ ตบอีกรอบนึงมันตาย เดี๋ยว โอเค ได้มาละ โอ้โห แป๊บหนึ่ง โอ้โห ตอนสุดท้ายมันโคตรโหดเลยคุณผู้ชมฮะ โดนสองสามที ผมเดี้ยง ผมบอกเลย แป๊บหนึ่ง โอเค ตบรอบหนึ่งมันตาย โอเค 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 ถือว่าได้อยู่ฮะ โอเค มันเริ่มมาทางนี้แล้วฮะ ตบรอบหนึ่งมันตะ โอ้โห อุ้ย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  ตบ ตบ ตบรอบหนึ่งมันตาย ตบ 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 เฮ้ย ชนะ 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 เอ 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 ถึงตายไม่เสียเปล่าโว้ย ถึงตาย เอ้ย ช่างมัน ถือว่าชนะ โอเค โอเคนะฮะ ก็ฆ่า Wither boss สำเร็จแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ โอเค โคตรจะแหลก ถ้าผมไม่แหลกนะ ผมบอกเลย โอเคนะฮะ โอ้โห ผมดีใจมากเนี่ย ผมดีใจมากเนี่ย โอ้โห ผมดีใจมาก โอ้ โล่ง โล่ง โอ้ โอเคนะ โอ้ย Nether Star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  เอ้ย Nether Star ถ้าไม่ drop ให้ผมนะ ผมบอกเลย ผมจะร้องไห้ดังๆ นี่นะฮะ โอเค เย้ เย้ โอ้ โอ้โห เลเวล โอ้โห ขอบคุณครับ โอเค ชุดเกราะ ชุดเกราะ โอเค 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 โอ้โห โอเคนะฮะ ประมาณนี้ Nether Star Nether Star โอ้ย มันจะยากไปไหนครับผม โอเค ถ้าผมเก็บไม่ได้ ผมไม่เอาละฮะ ผมไม่เอานะ ผมบอกเลย ผมไม่เอาละ เอาแล้วกางเกงผมล่ะ อะ อย่าบอกนะกางเกงหาย ฮะ กางเกงหายล่ะ โอ้โห งี้ก็หาย ขอบคุณครับ โอ้โห เฮ้ย หายจริงดิ เฮ้ย กี่ก้อน หก เจ็ด เฮ้ย เพชรตั้งหลายก้อนนะเพื่อน โอเค โอเค ไม่เป็นไรฮะ โอเค แต่ซึ่งตอนนี้ผมได้ Nether Star มาแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ โอ้โห ดู map สิครับ ทุกคนทุกท่านดู map สิครับ โอ้โห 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 ดู map ผมดิ โอ้โห ทำไมเป็นงี้ โอ้โห ถึงกับ โอ้โห โคตรจะ lag นะผมบอกเลย โอเค โอ้โห มัน lag เยอะขนาดนี้เลยล่ะ โอ้โห ประมาณนี้นะฮะ โอเค เฮ้ย อ่า เฮ้ย อ้าว ผมก็นึกว่าหัว Wither boss โอ้โห ผมจะเอาไปประดับซะหน่อย โอ้โห Obsidian นะฮะ โอเคนะฮะ ผมก็ฆ่า Wither boss เสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะฮะ เมื่อกี้ อ่า ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ โอเค พอดีว่าวิดีโอผมมันไม่อัดนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ช่วงที่ที่ว่ามันกลายเป็นแบบว่ามันใส่ชุดเกราะนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค Nether Star Nether Star ครับ โอ้โห มันกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ โล่ง โอเคนะฮะ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ โอ้โห map ผมนี่พัง พังเลย พังเลย ผมบอกเลย โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ทิ้งท้ายให้ผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็เหลืออ่าหัว Nether Nether Skeleton นะฮะ เหลือหัวเดียวนะฮะ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ โอ้โห ผมเหนื่อยมากตอนนี้ อัดคลิปประมาณกี่ชั่วโมงนะ โอ้โห หลายชั่วโมงเลยนะฮะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้โห ดีใจมากนะผมบอกเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ โอ้โห โคตรจะแหลก โคตรจะแหลก โอเค